โดยคุณหมอเจ้าเดียวเขาจะต้องมือเวต้องรูปเวทีก่อนนะเจ้าอ่าเจ้าลำดับแรกนะเจ้าท่านที่จะขอรับคำแนะนำกับมูลนิธินะเจ้าก็ขอเชิญท่านศาสตราจารย์ดรพงศักดิ์อังกสิทธิ์นะเจ้าอาจารย์ที่เขานับถือนะเจ้า เจ้าขอเชิญเลยเจ้า ไม่ดัง
หนึ่งสองสาม
ดังขนาดนะเจ้า
ครับยินดีครับ
ขอเชิญเลยเจ้า
ก็ อยากจะขอแสดงความยินดีกับอาจารย์หมออำนาจ ก็อยากจะบอกหมู่เฮานะครับ ว่าเป็นอย่างนั้นยินดีครับ บอกว่าบอกกับหมู่เฮาว่า อาจารย์หมออำนาจทำงานกับผม แปดปีเนาะเป็นรองอธิการบดี ตอนนี้ผมเป็นอธิการบดี แล้วก็ก่อนจะมาเป็นอธิการบดีก็ เป็นผู้บริหารที่คณะเกษตรมา ก็มีลูกศิษย์อย่าง น้อยบรรกุลกับ หัวขาวนั่นนะครับ เป็นสลอยนะฮะ นะครับ กู้นะครับ กู้ก็ มันก็ อยู่ในแวดวงที่อยากจะบอกหมู่เฮาว่า ultimate goal of education คือการสร้าง character อย่างที่คุณวิวันอู้ไปตะกี้นะครับ character แปลว่าอย่างผมไปพยายามแปลไปคือคน เยอะแยะมากมายอู้ว่าหูก่อ ว่า character คืออย่าง ผมบอกว่าก็บอกว่าก็อุปนิสัย เป็นความประพฤติ ผมก็บอกอันนั้นคือสันดาน สันดานที่ดีนะผมว่าสันดานที่ดี เพราะฉะนั้น พ่อครูแฮร์ริสเคยบอกไว้ ultimate goal of the education คือการสร้าง character character development ซึ่งผมก็ไปอู้คือละอ่อนฟังหลายๆตี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ผมว่ามันมีลักษณะที่เหมือนกัน แม้ว่าผมจะอยู่วิสรอยสองปี แต่ผมคิดว่าผมได้นัก เพราะผมเป็นละอ่อนหอ ผมเป็นละอ่อนละอ่อนบ้านอาจารย์หมวก และอาจารย์หมวกเนี่ย พงษาห้องคู่เตือนนะฮะ ผมอยู่บ้านอาจารย์หมวกอาจารย์หมวกนี่ผมต้องเข้าโบสถ์นะ ผมอยู่หอนี่เข้าโบสถ์ตลอด แล้วก็ชอบไปฮ้องเพลงในโบสถ์นะครับ ไอ้กับไอ้ดิษนะ ไอ้ประดิษฐ์มือเล่นเปียโนนะฮะ ก็ได้หลายๆเรื่อง อยู่หอเนี่ยต้นมะพร้าวนี่เคยขึ้นมาหมดละ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ได้ฝึกกับตัวเอง แล้วก็ได้รู้จักคุณครู ก็เคยมีการ เปิดห้องว่าละอ่อนผู้ชายนะครับ อยู่หอด้วยกัน แล้วก็ลู่กัน ตอนเมื่อเย็นๆจากคนจะเข้า power hall ก็มีเรื่องกับเพื่อนคนหนึ่งมาจาก มาจากกรุงเทพ บอกว่ามามาอย่างไรนะ แต่มามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาท ก็ก่อนจะกินข้าวก็มีการออกกำลังกันหน่อย แล้วก็ครูพละในสมัยนั้น ชื่อครูอย่างก็ตัวน้อยๆอ่ะ นะ อ่าครูซักเนาะอ่าเพิ่งบอกว่า อ้าวล้อมวงปล่อยสองคน ออกกำลังกัน เจ้ามาอาจารย์หมวกห้องไปเลย อาจารย์หมวกห้องไปตอนนั้นอยู่หออาจารย์หมวกห้องไป เกือบหนึ่งชั่วโมงที่อาจารย์หมวกปล่อยให้ละอ่อนสองคน นั่งดูหน้ากัน โดยบอกว่าอย่างสักอย่างเลย โอ้จิตวิทยาสูงมาก เขาเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า เพื่อนที่นั่งด้วยกันเนี่ยเหมือนกับคือป่งอะนะ เป็นเพื่อนกันทำไมทำไมทะเลาะกันอะไรเนี่ยนะเสร็จแล้วพอนั่งว่าท่านก็มาถึงป๊บบอกว่า ว่าไงอ่ะ อู้คำเดียวว่ายังไงเนี่ยนะ สะดุ้งทั้งคู่ล่ะนึกว่าตอนนั้นโดนโดนต้องโดนทำโทษแน่เลย เราเป็นเพื่อนกันทำไมต้องทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นโรงเรียนปิ้นเลยสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าความรัก เหมือนกับที่เขาอู้กันตะกี้นะฮะ to love นะฮะซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นเป็นเป็นส่วนที่มีความสำคัญแล้วก็ผมคิดว่าผมผมได้นักเพราะว่า เป็นละอ่อนที่ชอบกิจกรรม ทำกิจกรรมทุกอย่างนะครับแล้วก็ตอนที่มาทำอยู่ที่มช.ก็มาอยู่คณะเกษตร ซึ่งก็มีส่วนที่นำเอาสิ่งที่เป็นโรงเรียนปิ้นเข้ามาตอยแล้วก็หลายๆคนที่ผ่านจากโรงเรียนปิ้นมาอย่างอ้ายผมเนี่ยนะฮะอ้ายที่เปิ้นไปละ คือดร.บรรทูลวาริศ ดร.บรรทูลนี้ที่หนึ่งนะ เรียนเก่งมากแต่น่าดูนะฮะ เป็นเรียกว่าเป็นตัวนำเลยในในคณะเกษตรคณะเกษตรมี โรงเรียนปิ้นคืออาจารย์บรรทูลอยู่เนี่ยหนึ่งคนเนี่ย เขาบอกว่าดูแลคนตั้งสองร้อยกว่าคนนะเพราะว่ารุ่นรุ่นหนึ่งของมชนี่สองร้อยก็สองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดคนอยู่คณะเกษตรเพียงหกคนเท่านั้นเองในหกคนเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ไปตั้งห้าคน อาจารย์บรรทูลเนี่ยจริงๆแล้วแกติดแพทย์แต่แกหมดไปแพทย์แกไปเรียนเกษตรแกชอบเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไปอยู่กับอาจารย์บรรทูลเพื่อก็สอนเพราะว่าอยู่ด้วยกันเพราะว่ากินนอนด้วยกันเลยนะฮะเพราะโตยมันไปตลอดผม บอกว่าเป็นนิสัยอันหนึ่งก็คือชอบคบคนเก่งแล้วก็มักจะดูเปิ้นว่าเปิ้นเนี่ยอย่างพ่ออย่างพ่ออย่างนี้นะ ก็ด้วยความเป็นปรินซ์รอยนะฮะเปิ้นเป็นปรินซ์รอยตั้งแต่น้อยนะจนถึงใหญ่ ก็ได้เรียนรู้จากรุ่นพี่อย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ถ่ายทอดให้รุ่นน้องถ่ายทอดเพื่อหลายๆคนว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ย ถ้าเรารู้จักแบ่งปันเนี่ย เราก็จะมีส่วนที่ เราจะได้รับการยอมรับมีอย่างก็แบ่งกันนะครับเหมือนกับที่อันอยู่ ที่หอนะครับมีอย่างก็ แบ่งกันกินนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องที่เฮาฮู้กันอยู่นะครับ ผมก็อาจารย์อำนาจทำงานในมชเนี่ย ผมเป็นชาวค่ายตอนที่เรียนมชเนี่ยนะตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่นะ ผมไปค่ายมา จนติดมาถึงปัจจุบันนี้ผมเป็นเจ้าโครงการหลวงมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสาม จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังทำงานถวาย ได้เฝ้ากู้ปีแต่ก่อนได้เฝ้ากู้ปีนะขึ้นไปที่ที่ภูพิงพระราชทานเลี้ยงคนโครงการหลวง แล้วตอนนี้ก็มีคนเอางานมาเพิ่มขึ้นแถมอย่างหนึ่ง ก็คือ ประชารัฐรักสามัคคีมันเกิดจากภาพของการเมืองแต่ ตอนนี้กำลังเปลี่ยน ไปเป็นประธานบริษัทอ่ะบ่เหมือนคุณนายนะนายนายเป็นประธานบริษัทอ่ะ ตะกี้ขึ้นไปแสนนึงอ่ะจริงๆผมก็ว่าเอ้ยขึ้นน้อยไปก้านะ ไปอย่างฮะปีนี้คือแสนปีหน้าคือแสนสองแสนก็ได้นะครับ ประชารัฐรักสามัคคีผมก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นบริษัทอย่างนะตั้งขึ้นเพราะว่าจะกระตุ้น บริษัทนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดบริษัทอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทย คนที่ออกเงินคนแรกที่ประเดิมคือบริษัทไทยเบฟ คุณคุณถาปนะก็มาเป็น คนไอ้คือคำแนะนำในการที่จะช่วยสังคม แล้วคนที่ไปเป็นกรรมการบริษัทนะ เป็นอาสาหมดเลยประธานก็อาสาสมัคร นะครับแล้วก็ คนที่ไปทำงานด้วยกันนะสองณรงค์ ณรงค์คลองประเสริฐ นะกับณรงค์ตนานุวัฒน์ อาสาสมัครเหมือนกันคนนึงเป็นกรรมการผู้จัดการแถมคนนึงเป็นกรรมการเหมือนกันกรรมการมีอยู่สี่ห้าคนนะไปช่วยขายครัวคือเกษตรกร นะครับผมก็บอกว่าอาสานี่มันมันมีหลายๆอย่างนะที่ทำด้วยกันก็เลยว่าบอกบอกหมู่เฮาทั้งหลายว่าเออถ้ามีโอกาสนะอาสาไปช่วยช่วยสังคมเนี่ยเฮาก็จะมีที่ยืนในสังคมเหมือนกันเฮาก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ เพราะว่าเฮาก็ยึดที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไว้เคยคือเพราะว่าผมนี่ถือเป็นสรณะมากนะครับเปิ้นก็บอกว่า หลายคนก็บอกว่ามีแต่ให้ให้อย่างเดียว แล้วตัวเองจะได้อะไร ท่านก็บอกว่าที่ให้ให้กับสังคมนั้น เราก็จะมีส่วนอยู่ในสังคมนั้นคนในสังคมนั้นก็จะได้รู้จักเรา เหมือนกับหลายๆคนที่อู้ตะกี้ถึงพระคัมภีร์ก็ดี นะครับสิ่งสิ่งที่พระเจ้าเพิ่นฮื้อมาก็ดี ผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สปิริตของปริ้นเนี่ย บอกหลายๆอย่างบอกหลายๆในในเชิงของสิ่งที่เขารู้กับสังคมเพราะฉะนั้นก็พยายามจะบอกกล่าวสิ่งที่สำคัญคือคือผมก็ไปตั้งมูลนิธิแหม ตอนนี้นะครับมูลนิธิพัฒนาเกษตรซึ่งก็เอา คุณบรรกุลเนี่ยก็ไปช่วยกัน เสาะสตางค์คือคณะเกษตร นะครับก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งนะครับที่ตั้งใจว่าจะทำหลังจากที่ทำหลายๆเรื่องมาอาจารย์อำนาจก็เคย ได้รับไปแล้วเนาะ ก็คือรางวัลผู้บริหารดีเด่นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่เจ้านี้ก็มอบสองรางวัลคือแหมสองคนอันนี้ก็ไปซ่อนสตางค์มาไว้ก่อนที่จะหมดวาระก็หาได้สิบล้านก็ ไปขึ้นมหาวิทยาลัย แล้วก็กองทุนที่คณะเกษตรก็เหมือนกันก็เลยทำคือ สิ่งที่เราคิดว่าถ้ามีโอกาส ก็น่าจะทำ สำหรับสังคม เหมือนที่คุณวิวันพูดถึง ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ พูดถึงเรื่องของ เจ้าของงาน Microsoft คุณ บิลเกต สองคนนี้ มีเงินเหมือนนัก สองคนรวมกันประมาณ กี่แสนล้านนะนะ ยู เอส ดอลลาร์นะ ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้เอาฮื้อหมดละ ผมก็ไปแอลอู้เขาว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์เหลืออะไร นะบิลเกตเหลืออะไร นอกจากมูลนิธิบิลเกตกับชื่อเมีย ดีนะแกแกยังใส่ชื่อเมียเนาะ แล้วก็ แหมเรื่องหนึ่งคือผมว่ากลับมาเมืองไทยกันแล้วกัน คุณวิกรมกรมดิษฐ์ บอกตายไม่ได้เอาไปเลยสามหมื่นล้าน ผมคิดว่าสตางค์มันมีค่า นะครับถ้าเรามองอี้นะแต่มันมีค่าสำหรับในการพัฒนาเนาะ ก็อยากจะให้คำแนะนำข้าอาจารย์หมออำนาจว่า มูลนิธิน้ำเงินขาวมูลนิธิหมอ จะต้องไปแห่งนักไปแห่งไก่อยู่ แข่งบิลเกตได้สบายๆเลยนะ เพราะเขามีแต่ใจเนาะใจเขามาเหมือนกับหมู่เฮาเจ้าปิ้นสลอยหรือว่าเขยก็ดีสะใภ้ปิ้นก็ดีที่หมอมันมาอู้ตะเกีย ชอบใจเหมือนกันนะฮะว่าในที่สุด you are the son of พี อาร์ ซี นั่นน่ะ daughter of พี อาร์ ซี อะ daughter in law กันแล้วกัน เพราะว่า แกแสดงสปิริต ซึ่งเหมือนกับหมู่เฮาเจ้าปิ้นนะฮะก็อยากจะ แสดงความยินดีแล้วก็ขอสนับสนุนมูลนิธิของน้ำเงินขาวนะครับได้ก้าวหน้าต่อไปถ้ามีอย่างจะให้ช่วยยินดีที่จะฮื้อกู้ปีและบริจาคฮื้อกู้ปีนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเจ้าอาจารย์ดรพงษ์ศักดิ์อังกสิทธิ์นะเจ้าเชิญเลยเจ้าแหมท่านหนึ่งที่ถูกพาดพิงนะเจ้าบอกว่าอันแสนหนึ่งน้อยไป ปีหน้าจะขอสองแสนนะเจ้าขอเจิญไอ้นายแหมเตือนหนึ่งนะเจ้าได้แสดงความคิดเห็นนะเจ้าหรือว่าคำแนะนำกับมูลนิธินะเจ้า ว่าจะต้องมีการพัฒนาอะไรอย่างจะได้อ๋อเป็นลอกไว้กำลังก็อันเนี้ย